สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สลัดเนบมาดริดจ้องแต่ของดีราคาถูกหลังเตรียมคว้าเทนเสริมทัพแบบไร้ค่าตัว อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับยิงมุกเน็บแนมเรอัลมาดริดสโมสรมหาอำนาจแห่งศึกลาลิกาสเปนที่กำลังจะได้ตัวเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมหงแดงไปเสริมทัพแบบไม่มีค่าตัวในฤดูกาลหน้าหลังจากที่นักเตะประกาศอำลาแอนฟิลด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับอาร์เซน เวนเกอร์ตำนานโค้ชอาร์เซนอลก็มาเปิดประเด็นเรื่องการย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์โนโดยการแสดงความคิดเห็นนี้สะท้อนถึงวิธีการเชิงกลยุทธ์ของมาดริดในตลาดการขายนักเตะในยุคปัจจุบัน เวนเกอร์กล่าวกับ บีอิง สปอร์ต นะครับสื่อกีฬาชั้นนำว่าเรอัลมาดริดได้ติดต่อกับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนมาเป็นระยะเวลานานแล้วสโมสรใหญ่มักจะทำแบบนี้สองปีก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดลงพวกเขาบอกผู้เล่นว่าเราต้องการเซ็นสัญญากับคุณเราจะให้เงินเดือนกับคุณและเราจะพยายามยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรของคุณ ถ้ามันไม่ work พวกเขาจะกลับมาใหม่ในปีหน้าและถ้าไม่ work พวกเขาก็จะเซ็นสัญญากับคุณฟรีๆนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำกับคิลิยัน เอ็มบัปเป้ ล่าสุดก่อนพาทีมเปิดบ้านดวลกับไอเปเนียอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้อาร์เนอร์สล็อตแสดงความเห็นถึงประเด็นของอาร์แซน เวนเกอร์ว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยกว่าในอดีตแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก ถ้าความจำเป็นของผมถูกต้องผมคิดว่ามันเกิดขึ้นบ่อยๆกับสโมสรแห่งหนึ่งที่ดึงตัวนักเตะฟรีเอเย่นไปร่วมทีมและคุณก็ไม่ค่อยเห็นแบบนี้ในสโมสรใหญ่ๆแห่งอื่นๆแต่ผมไม่สามารถทำนายอนาคตได้ดังนั้นผมจึงไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งและผมก็เห็นนักเตะหลายคนย้ายทีมด้วยค่าตัวที่สูงมากในทุกๆช่วงตลาดนักเตะ สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาดังนั้นการย้ายทีมของเทนส์มันคงเข้ากับยุคที่เราพูดถึงกัน แต่เราคงต้องรอดูกันก่อนว่าในอนาคตมันจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ผมไม่รู้ผมไม่สามารถทำนายอนาคตได้ทั้งกรณีของอเล็กซานเดอร์โนและเอ็มบัปเป้ก็ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในยุคปัจจุบันที่แสดงให้เห็นว่ามาดริดยังคงใช้พลังทางการเงินและชื่อเสียงของพวกเขาเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากตลาดผู้เล่นระดับแนวหน้าอย่างต่อเนื่องขณะที่คนในวงการฟุตบอลก็เริ่มตั้งข้อสังเกตถึงแนวทางเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดอะค็อปมีเครื่องลินิเกอร์เชื่อเทนคิดถูกแล้วอำลาหงแดงย้ายซบมาดริดแกลลี่ลินิเกอร์อดีตหัวหอกท็อตแนมสเปอร์เปิดเผยเหตุผลที่ทำให้มองว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาลิเวอร์พูลในการตัดสินใจย้ายออกจากแอนฟิลด์เพื่อไปร่วมทีมเรอัลมาดริดนั้นเนื่องจากนักเตะชื่อดังส่วนใหญ่มีราชชุดขาวเป็นปลายทางอเล็กซานเดอร์โนนะครับตัดสินใจยุติเส้นทาง ยี่สิบ ปีในสีเสื้อลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทำให้สาวกหงแดงส่วนใหญ่ไม่พอใจที่เจ้าตัวเลือกย้ายออกจากสโมสรแบบฟรีๆแต่ในมุมมองของลินิเกอร์เชื่อว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีเลือกเส้นทางอาชีพได้ถูกต้องลินิเกอร์นะครับซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูกล่าวผ่านเดอะไทม์สื่อชั้นนำว่าพวกคุณลองดูสินักเตะชื่อดังส่วนใหญ่พวกเขาไปอยู่ที่ไหนกันพวกเขาไปที่เรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาผมคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเทนส์ที่จะไปที่นั่นผู้คนต่างตำหนิเขาที่ทำให้สโมสรไม่รับค่าตัวแต่สำหรับเขาแล้วนั่นไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าผมต้องดูแลนักฟุตบอลคนหนึ่งผมจะบอกเขาเสมอว่าปล่อยให้สัญญาดำเนินไปจนหมดเพราะหากคุณเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนั่นจะทำให้คุณได้เปรียบในสถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุดทำไมถึงไม่ปล่อยให้สัญญาสิ้นสุดลงตามระยะเวลาของมันแล้วค่อยพิจารณาโอกาสใหม่ๆเมื่อถึงเวลาเหมาะสมล่ะผมรู้สึกดีใจที่เห็นเขากล้าตัดสินใจแบบนั้นเพราะการย้ายออกจากลิเวอร์พูลเป็นเรื่องไม่ง่ายมันไม่ใช่ชีวิตของคนอื่นแต่มันคือตัวคุณเองคุณทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อตัวคุณเองนอกจากนี้ลินิเกอร์ยังแนะนำให้อเล็กซานเดอร์โนเรียนภาษาสเปนเพิ่มเติมโดยกล่าวว่ามันจะทำให้เขาได้รับความเคารพในห้องแต่งตัวในสื่อและแม้แต่กับผู้คนขณะเดียวกันอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษจะยุติการเป็นพิธีกรของ Match of the Day ของ บี บี ซี Sport เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ก่อนที่จะออกจากบริษัทเพื่อไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และแคนาดาเป็นเจ้าภาพลินิเกอร์เปิดเผยว่าหนึ่งในเหตุผลที่ย้ายออกจาก บี บี ซี ว่าผมคิดว่าตอนนี้ผมเป็นผู้นำเสนอที่ดีกว่าเมื่อปีก่อนมากผมรู้ทุกอย่างที่อาจผิดพลาดได้และทุกอย่างที่อาจถูกต้องได้ซึ่งนั่นเป็นเวลาที่ดีที่จะไปแต่ไม่มีใครต้องการให้ผมเซ็นสัญญาอีกสามปีเลยด่วนลีดยูไนเต็ดทุ่มหนักเปิดศึกแย่งเคลเลเฮอร์ได้ด่านลิเวอร์พูลพร้อมทุบสถิติค่าตัวของสโมสรร้อนแรงในตลาดลีดยูไนเต็ดนะครับพร้อมทุ่มหนักเล็งคว้าเคลเลเฮอร์จากลิเวอร์พูลค่าตัวอาจทุบสถิติสโมสรเควินเคลเลเฮอร์นะครับผู้รักษาประตูชาวไอริชของลิเวอร์พูลได้รับการยอมรับว่าเป็นนายด่านฝีมือดีที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าสามารถก้าวขึ้นมารักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อได้รับโอกาสแม้จะเป็นขวัญใจของแฟนบอลหงแดงและหลายคนอยากให้เขาอยู่กับทีมต่อไปแต่ด้วยความปรารถนาส่วนตัวที่ต้องการก้าวขึ้นไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเต็มตัวทำให้การย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่มีความเป็นไปได้สูง เนื่องจากในถิ่นแอนฟิลด์เขายังคงต้องเป็นมือสองรองจากอาริซงเบเกอร์นายทวารระดับโลก โอกาสสู่มือหนึ่งและข้อเสนอสถิติสโมสร สถานการณ์ของเคลเลเฮอร์นะครับกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในระดับพรีเมียร์ลีกและล่าสุดมีรายงานที่น่าสนใจเปิดเผยว่ายุงทองลีดยูไนเต็ด คือทีมล่าสุดที่กระโดดเข้าร่วมวงแย่งชิงลายเซ็นของเขา ตามการรายงานจากเกแฮมเบลลี่ผู้สื่อข่าววงในในตลาดการขายนักเตะลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวของนายทวารในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ไว้สูงถึง สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าจับตาอย่างยิ่งเนื่องจากมันอยู่ในระดับเดียวกันกับสถิติการซื้อนักเตะแพงที่สุดของลีดยูไนเต็ดคือจอร์จินิโอ ลูเทอร์ สามสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ด้วยการที่มีหลายทีมให้ความสนใจคาดการณ์ว่าค่าตัวสุดท้ายของเคลเลเฮอร์อาจพุ่งไปถึงระดับสูงสุดของกรอบราคาทำให้เขามีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีด ลีดตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดนอกจากลีดแล้วก็ยังมีนิวคาสเซิล บอร์นมัธ เวสต์แฮม และนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จับตามองเคลเลเฮอร์อยู่เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามสำหรับตัวนักเตะเองการย้ายไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด หากเป้าหมายหลักคือการได้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากเขามีแนวโน้มสูงที่จะได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงในทันทีโดยมีรายงานมาว่าอิลสลันเมสลีเย่นายด่านคนปัจจุบันของลีดอาจจะย้ายทีมในขณะที่ทีมอื่นที่สนใจต่างก็มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ค่อนข้างมั่นคงอยู่แล้วทำให้โอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องอาจไม่ชัดเจนเท่ากับลีด แม้แฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่จะรู้สึกเสียดายที่ต้องเห็นนายทวารฝีมือดีรายนี้ย้ายออกไปแต่ก็เข้าใจได้ถึงความตั้งใจของนักเตะและพร้อมอวยพรให้เควินเคลเฮอร์ประสบความสำเร็จกับการก้าวไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในระดับพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวซึ่งลีดยูไนเต็ดดูเหมือนจะเป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในเวลานี้ พลาดดีลสุดช็อกโทนี่พูลิซิชเปิดเผยเวสต์บรอมวิชเกือบมากๆที่จะได้ตัวเวอร์จิล ฟานไดค์ก่อนกลายเป็นแข้ง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูล โทนี่พูลิซิชนะครับอดีตผู้จัดการทีมชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่อาจทำให้แฟนบอลเวสต์บรอมวิชอัลเบียนต้องรู้สึกเสียดายเมื่อเขายอมรับว่าทีมเดอะแบสกินของเขาเคยเกือบที่จะคว้าตัวเวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังระดับโลกของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมได้สำเร็จแล้วก่อนที่นักเตะจะย้ายไปแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวมหาศาล เกิดอะไรขึ้น พูลิซิชนะครับซึ่งคุมทีมเวสต์บรอมวิชในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด เล่าว่าในช่วงเวลาดังกล่าวพวกเขาได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวเวอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งขณะนั้นยังค้าแข้งอยู่กับเชลติกโดยเขาอ้างว่าเราเกือบมากๆที่จะได้ลายเซ็นของกองหลังชาวฮอลแลนด์รายนี้แต่สุดท้ายดีลก็ไม่เกิดขึ้น เหตุผลที่พลาดพูลิซิชนะครับระบุว่าณเวลานั้นเวสต์บรอมมีกองหลังตัวกลางที่แข็งแกร่งอยู่แล้วและพอใจกับตัวเลือกที่มีอย่างไรก็ตามเขายืนยันว่าทีมได้แสดงความสนใจในตัวเวอร์จิล ฟานไดค์อย่างจริงจัง โทนี่พูลิซิชกล่าวว่าการให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ แอล โอ บี จี เขาเปิดเผยว่าเราเกือบเซ็นสัญญากับเวอร์จิล ฟานไดค์ใกล้แค่ไหนเน่ะเหรอใกล้มากๆผมคิดว่าเราสอบถามเกี่ยวกับเขาและทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราก็มีเซ็นเตอร์ฮาล์ฟที่ดีมากๆอยู่แล้วเช่นกันแต่ใช่เราสนใจเวอร์จิลจริงๆดิวที่พลาดกับเส้นทางสู่ระดับโลกและจากการพลาดดิวในครั้งนั้นฟานไดค์ย้ายจากเชลติกไปร่วมทีมเซาท์แธมป์ตันในปี สองพันสิบห้า ก่อนที่ฟอร์มอันโดดเด่นจะไปเข้าตาลิเวอร์พูลและย้ายไปเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกณเวลานั้นด้วยค่าตัวราว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบแปด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็กลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกเป็นแกนหลักพาหงแดงคว้าแชมป์มามากมายทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกการเปิดเผยของพูลิซิชจึงย้ำให้เห็นอีกครั้งว่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้พลาดโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ในการเซ็นสัญญากับนักเตะระดับโลกไปอย่างน่าเสียดายอย่างแท้จริง ด่วนเยเรมี่ฟิมปงเปิดใจพร้อมย้ายซบลิเวอร์พูล ใกล้เข้ามากแล้วฟิมปงสนสัญญาณพร้อมซบลิเวอร์พูลหงแดงได้รู้ค่าตัว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรแล้ว ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของอาร์เนอ สล็อตกำลังเดินหน้าเสริมทัพสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่และดูเหมือนว่าเป้าหมายสำคัญในตำแหน่งแบ็คขวาจะมีความคืบหน้าเมื่อมีรายงานล่าสุดว่าเยเรมี่ฟิมปงแบ็คตัวเก่งจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพร้อมที่จะย้ายมาร่วมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ ตามการรายงานจากผู้สื่อข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่าเยเรมี่ฟิมปงในวัย ยี่สิบสาม ปีคาดว่าจะตอบรับการย้ายมาลิเวอร์พูลหากมีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นเข้ามาโดยเจ้าตัวกระหายที่จะมองหาความท้าทายใหม่ๆหลังประสบความสำเร็จอย่างสูงกับเลเวอร์คูเซ่นชุดแชมป์บุนเดสกาเยอรมัน การคว้าตัวแบ็คขวาเป็นหนึ่งในเป้าหมายเร่งด่วนของลิเวอร์พูลโดยมองว่าฟิมปงคือตัวเลือกที่เหมาะสมในการเข้ามาแทนที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งมีกระแสข่าวเรื่องการย้ายออกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสไตล์การเล่นเกมรุกอันดุดันของฟริมปงถือได้ว่าเข้ากับสิ่งที่อาร์เนอ สล็อตนั้นชื่นชอบ ประเด็นสำคัญคือลิเวอร์พูลได้รับทราบเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของดาวเตะชาวดัตช์รายนี้เป็นอย่างดีแล้วซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรและสามารถชำระเป็นงวดๆได้ทำให้ดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงในมุมมองของหงแดง อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นทีมเดียวที่สนใจฟริมปงยังมีรายงานอีกด้วยว่าสองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ก็กำลังจับตามองสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนอกจากตำแหน่งแบ็คขวาลิเวอร์พูลยังมีแผนเสริมทัพในส่วนอื่นทั้งแบ็คซ้ายและคาดว่าสล็อตจะมีการเซ็นสัญญากับผู้เล่นแนวรุกเพิ่มเติมอีก สองถึงสาม รายเพื่อยกระดับทีมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงนะครับ อนาคตในถิ่นหงส์สั่นคลอน เทนต์อเล็กซานเดอร์โนเสี่ยงถูกรอบยาว สื่อชี้ปมเหตุการณ์ซ้อมก่อนลาทีมซบเรอัลมาดริด ซอแวลหลุดโผเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอาจถูกดองยาวช่วงท้ายซีซั่นหงแดงหลังมีเหตุการณ์ในการซ้อมแถมข่าวโยกซบมาดริดชัดเจน เทนต์อเล็กซานเดอร์โนเสี่ยงถูกดองข้างสนามนะครับหลังเกิดเรื่องในการซ้อมสัปดาห์นี้ สถานการณ์ของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนกับลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่เหลืออยู่กับสโมสรก่อนย้ายทีมกำลังตกอยู่ในความไม่แน่นอนโดยเฉพาะโอกาสในการลงสนามท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูว่าเจ้าตัวเตรียมย้ายร่วมทีมเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้แบบไร้ค่าตัวหลังไม่ต่อสัญญาใหม่กับสโมสรที่ปลูกปั้นมาตั้งแต่เด็ก คาดการณ์ว่าเขาจะเซ็นสัญญายาว ห้า ปีกับทีมยักษ์ใหญ่แดงกระทิงดุ รายงานข่าวการย้ายทีมที่กำลังเกิดขึ้นของเขาก็ถูกระบุว่าได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อาร์เนอร์สล็อตกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลก็เคยเปรยว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะได้รับโอกาสลงสนามก่อนอเล็กซานเดอร์โนในเกมสุดสัปดาห์นี้กับอาร์เซนอลโดยให้เหตุผลว่าต้องการให้แบรดลีย์ได้ลงเล่นมากขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้า ยิ่งไปกว่านั้นนะครับมีรายงานล่าสุดจากสื่ออังกฤษระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่อเล็กซานเดอร์โนอาจถูกอาร์เนอร์สล็อตมองข้ามหรือ drop ออกจากทีมในช่วงเวลาที่เหลืออยู่หลังเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่สนามซ้อม แอกซ่า Training Center เมื่อต้นสัปดาห์นี้ แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดที่ชัดเจนของเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับที่โจโกเมสแนวรับสารพัดประโยชน์กลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วเมื่อวันศุกร์หลังจากพักรักษาตัวไปนานสามเดือนจากอาการบาดเจ็บ การกลับมาของโจโกเมสซึ่งหายเจ็บเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ทำให้สล็อตมีตัวเลือกในแนวรับเพิ่มขึ้นและอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อโอกาสของอเล็กซานเดอร์โนเนื่องจากแบรดลีย์มีแนวโน้มสูงที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาในสามเกมสุดท้ายของลิเวอร์พูลส่วนโกเมสก็พร้อมลงเป็นตัวสำรองในตำแหน่งดังกล่าวทำให้อเล็กซานเดอร์โนซึ่งกำลังจะย้ายทีมอาจถูกมองว่าเกินความจำเป็นในทางเทคนิคในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ แม้จะเป็นที่แน่นอนว่าเขาจะได้มีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองเมื่อลิเวอร์พูลชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังเกมในบ้านนัดสุดท้ายกับคริสตัลพาเลซแต่คำถามสำคัญที่ยังคงค้างคาคือเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจะได้รับโอกาสลงสนามให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งหรือไม่นับจากนี้ไปจนกว่าจะย้ายทีมอย่างเป็นทางการสถานการณ์นี้ทำให้แฟนบอลจับตาดูอนาคตระยะสั้นของเขากับสโมสรอย่างใกล้ชิด ก่อนเกมใหญ่ที่แอนฟิลด์อาร์เนอร์สล็อตสวนกระแสปกป้องมิเกลอาร์เตต้ายกอาร์เซนอลทีมพิเศษแม้โดนวิจารณ์หนัก ลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดนะครับเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอปเปิลยาอาร์เซนอลที่สนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ท่ามกลางบรรยากาศที่แตกต่างกันสุดขั้วโดยอาร์เซนอลเพิ่งผิดหวังจากการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและจะต้องตั้งแถวเกียรติยศแก่ทีมแชมป์อย่างลิเวอร์พูล ขณะที่มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลกำลังเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากผลงานในฤดูกาลนี้ที่จบลงแบบไร้ถ้วยรางวัลอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกลับออกมากล่าวปกป้องและชื่นชมผลงานของอาร์เตต้าอย่างชัดเจน สล็อตยืนยันนะครับว่ามิเกลอาร์เตต้าได้สร้างทีมที่พิเศษขึ้นมาที่อาร์เซนอลโดยเขาเน้นย้ำถึงความสามารถในการปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นที่หลากหลายของทีมปืนใหญ่ว่าเป็นจุดที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง มิเกลสมควรได้รับเครดิตมากมายสำหรับแนวทางการเล่นของทีมเขาในความคิดของผมสล็อตกล่าว เขาขยายความว่าอาร์เซนอลสามารถเล่นได้เกือบทุกสไตล์ พวกเขาสามารถเล่นจากลูกตั้งเตะก็ได้ตั้งรับต่ำและเป็นทีมครองเกมได้เพรสซิ่งสูงขึ้นเกมจากแดนหลังหรือเล่นบอลยาวได้ทุกส่วนของเกมพวกเขาทำได้ดีนั่นหมายความว่ามันยากที่จะวิเคราะห์พวกเขานี่คือสิ่งที่พิเศษคุณไม่ค่อยได้เห็นมันบ่อยนัก คำกล่าวนี้ถือว่าเป็นการยกย่องแท็กติกและการเตรียมทีมของอาร์เตต้าอย่างสูงในอีกด้านหนึ่งมิเกลอาร์เตต้าก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้โดยชี้ไปที่ความสามารถในการรักษานักเตะคนสำคัญให้ฟิตสมบูรณ์และพร้อมลงสนามอย่างสม่ำเสมอ มันเป็นเรื่องใหญ่ในการคว้าแชมป์คุณรู้ไหม และพวกเขาทำได้ดีมากอาร์เตต้ากล่าวพร้อมเสริมว่าลิเวอร์พูลมีองค์ประกอบอื่นๆที่ครบถ้วนทั้งการจัดการทีมระดับผู้เล่นระบบโค้ชและบรรยากาศในสนามที่ยอดเยี่ยม อาร์เตต้ายอมรับว่าในฤดูกาลนี้อาร์เซนอลขาดความสม่ำเสมอดังกล่าวไปเนื่องจากปัญหาบางอย่างแต่เขาก็ไม่ได้ใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้าง คำกล่าวของทั้งสองผู้จัดการทีมสะท้อนมุมมองต่อความแข็งแกร่งของคู่แข่งและปัจจัยสู่ความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกก่อนที่พวกเขาจะต้องดวลกันในสนามจริงในวันอาทิตย์นี้นะฮะ ลิเวอร์พูลมองการไกลวางทาเคฟุสะคูโบแคนดิเดตตัวแทนโมซาลาห์พร้อมโอกาสคว้าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรที่แข่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังวางแผนสำหรับอนาคตแม้ว่าโมซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของทีมจะยังคงเป็นกำลังหลัก ในฤดูกาลหน้าแต่หงแดงก็เริ่มมองหาผู้เล่นที่จะเข้ามาสืบทอดตำแหน่งและสานต่อตำนานในถิ่นแอนฟิลด์ในระยะยาวแล้วนะครับ และหนึ่งในชื่อที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษในฐานะแคนดิเดตตัวแทนของซาลาห์ในอนาคตก็คือ ทาเคฟุสะ คุโบะ ปีกตัวจี๊ดทีมชาติญี่ปุ่นของเรอัลโซซิดัด คุโบะอยู่ในเรดาร์ของลิเวอร์พูลมาได้สักพักระยะหนึ่งแล้ว และดูเหมือนว่าโอกาสที่เขาจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็กำลังเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากสถานการณ์ของเรอัลโซซิดัดต้นสังกัดในศึกลาลิกาสเปนที่มีผลงานที่น่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ ปัจจุบันรั้งอันดับที่ สิบสอง และผู้จัดการทีม อิมานูเอล เอลโกชิลก็อำลาทีมเมื่อจบฤดูกาล ท่ามกลางความปั่นป่วนนี้มีรายงานว่านักเตะของเรอัลโซซิดัดถึง สาม ราย รวมถึงคูโบะได้แจ้งความประสงค์ขอย้ายทีม และรายงานล่าสุดที่ฟาบิโซโรมาโนผู้เชี่ยวชาญทางด้านตลาดการซื้อขายนักเตะยืนยันว่ามาติน ซูเบมดี้เพื่อนร่วมทีมของคูโบะ ที่ยื่นคำร้องขอเดียวกันกำลังเตรียมย้ายไปซบอาร์เซนอลก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเรอัลโซซิดัดน่าจะยินยอมปล่อยผู้เล่นที่ต้องการย้ายออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาหมดหวังในการคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว ทำไมคูโบะถึงน่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูลล่ะ ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีคูโบะถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงที่สามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นกำลังหลักของหงส์แดงได้ในระยะยาว จุดเด่นสำคัญคือความสารพัดประโยชน์ เขาสามารถเล่นในแนวรุกได้หลากหลายตำแหน่ง ทั้งปีกซ้าย ปีกขวา หรือแม้กระทั่งบทบาทกองหน้า และหมายเลขสิบ ความสามารถในการเล่นหลากหลายตำแหน่งนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่ง หากเขาย้ายมาแอนฟิลด์ เนื่องจากตำแหน่งปีกขวาของโมซาลาห์น่าจะยังคงเป็นของเขาในอนาคตอันใกล้ คูโบะอาจจะต้องปรับบทบาทคล้ายกับที่หลุยส์ ดิอาซทำ คือสามารถสลับไปเล่นทางซ้าย หรือตำแหน่งอื่นๆในแนวรุกได้ตามความเหมาะสมของแท็กติก คูโบะมีค่าสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโร ตามการรายงานมีโอกาสที่ค่าตัวจริงๆนั้นจะต่ำกว่านั้น หากนักเตะแสดงความต้องการย้ายทีมอย่างชัดเจน เนื่องจากลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นแนวรุกเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ และทาเคฟุสะ คูโบะด้วยศักยภาพความสารพัดประโยชน์ และสถานการณ์ที่เปิดโอกาสให้เขาย้ายทีม ก็จัดเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับแผนการสร้างทีมระยะยาว เพื่อเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของหงส์แดง สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ดีลสลับขั้วลิเวอร์พูลอาจพิจารณาใช้เคียซ่าแลกลุคแมนจากอตาลันตา มีรายงานข่าวจากประเทศอิตาลีที่น่าสนใจระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการเสนอ เฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงเพื่อคว้าตัวอาเดโมลาลุคแมนก็หน้าตัวเก่งของอตาลันตามาร่วมทีมในช่วงตลาดการขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เคียซ่าในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายจากยูเวนตุสมาร่วมทีมหงส์แดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแม้เจ้าตัวจะได้รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกจากการลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ผลงานโดยรวมกลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนัก โดยได้ลงเล่นเพียง สิบสาม นัดในทุกรายการทำได้ สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ส่วนหนึ่งมาจากปัญหาการบาดเจ็บทำให้มีกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องว่าเจ้าตัวสนใจที่จะย้ายกลับไปเล่นในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีอีกครั้ง โดยมีหลายสโมสรแสดงความสนใจนะครับ ล่าสุดอตาลันตาอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลีที่มีชื่อเชื่อมโยงกับเคียซ่าโดยคอสอินโนสปอร์ติโวสื่อท้องถิ่นของอิตาลีระบุว่าสไตล์การเล่นที่รวดเร็วและดุดันของเคียซ่าจะเข้ากันได้ดีกับแนวทางการทำทีมที่เน้นเกมรุกของจานสเปียโร กาสเปรินีกุนซืออตาลันตาอีกทั้งการย้ายไปเบอร์กาโมจะเปิดโอกาสให้เขาได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งอาจช่วยให้เขากลับมาติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ได้อีกครั้งความน่าสนใจอยู่ที่อตาลันตาเคยมีข่าวพัวพันกับการดึงตัวเคียซ่ามาร่วมทีมแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่อเดโมลาลุคแมนก็กำลังมีข่าวเรื่องการย้ายทีม ด้วยเหตุผลนี้เองจึงเกิดกระแสข่าวลือว่าหากลิเวอร์พูลแสดงความต้องการอย่างจริงจังที่จะคว้าตัวอเดโมลาลุคแมนไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาอาจใช้เฟเดริโกเคียซ่าเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญหรือส่วนหนึ่งในข้อเสนอแลกเปลี่ยนเพื่อโน้มน้าวให้อตาลันตายอมปล่อยตัวกองหน้าชาวไนจีเรียรายนี้ออกจากทีม รายงานนี้จึงจุดประกายให้แฟนบอลและสื่อมวลชนต่างจับตาดูความเคลื่อนไหวในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์อย่างใกล้ชิดว่าดีลสลับขั้วระหว่างสองสโมสรยักษ์ใหญ่โดยมีสองผู้เล่นอย่างเคียซ่าและลุคแมนเป็นแกนหลักนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงหรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับแฟนๆห้ามลืมเดินการนะครับลิเวอร์พูลของเรานะครับในค่ำคืนนี้เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเราคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับเรามาดูการตั้งแถวเกียรติยศของไอ้ปืนใหญ่กันหน่อยนะครับแล้วก็ดูเล่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็มาดูฟอร์มแบดลี่กันหน่อยนะครับสี่ทุ่มครึ่งค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันหลังเกม